This is gonna come from.
Everything that I have, praise the Lord.
โอ้ฮ่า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 มา เก่า จุให้หมดเลยครับ โอ้มุมนั้น ปรับเขาให้ 59เลยนะ ป้องกัน59นี้ป้องกันเท่าไหร่ ให้เห็น59นี้ดีกว่าใส่เลย ดีครับโอ้ยสุดหล่อไม่ได้เจอกันนานเลยดีครับผม หายหน้าหายตาไปยาวเลยอะเราอะ เดี๋ยวครับผมสวัสดีทุกคนเลยฮะสวัสดีแชททุกคนเลยแล้วก็สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผมสวัสดีเลยสวัสดีทุกคนเลย จำได้ด้วยแน่นอนครับระดับพี่แล้วพี่จำโปรไฟล์ได้ทุกคนยกเว้นอย่างเดียวชื่ออย่าหาถามถึงชื่อเลยพี่ขอถ้าเรื่องชื่อนี่ บอกเลยโคตรกวง <laughs> จำได้จำได้พูดจริงจากใจจากคนเลี้ยงงูสิง ใครบอกจำไม่ได้นี่ไม่ใช่แล้วไปเรื่อย จำได้ จำได้ครับผมจำได้แต่แค่เรื่องชื่อนี่ผมโบจัดเลย ผมโบจริงอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้หายไปหน้าหายตาไปนานเลยนะออสตาเนี่ยตั้งแต่ออสตาปุ๊บอะแล้วกลับมาเนี่ยอันนี้เพิ่งมานะ สวัสดีคนดู5คนนะครับสวัสดีทุกคนเลยอันนี้จำได้อยู่แล้วแต่แค่เรื่องชื่อผมโบจริงอันนี้ เรื่องชื่อผมโง่มาก อันนี้จำได้POO อันนี้จำได้ ไม่ใช่ POOPP ดิจำได้จำได้ ผมจำได้แล้วระดับนี้ แต่แค่เรื่องชื่อผมจะโบหน่อยนึงนะฮะนี่พูดตรงๆเลยจากใจ หนูล่ะ อันนี้โดเนทมาบ่อยจำได้แต่ชื่ออะไรวะ <laughs> เฮ้ยจำได้จริงอันนี้จำได้ทุกคนใครบอกจำไม่ได้จำได้ แหม เราก็อยู่ในเซิร์ฟนี่ใช่ไหม อ๋อไม่ได้อยู่แล้วนี่ตอนแรกอยู่ในเซิร์ฟเลย ฮ่าฮ่าฮ่า บอกแล้วจำได้ ขอละลายก่อนหน่อยครับขอละลายแร่หน่อย เพราะตอนนี้แร่จะเต็มแล้วเต็มตัวจัดเลย เฮ้ย25อัปเดตมา25อัปเดตอยู่ชื่ออะไร พูดมาซะ พี่บอกแล้วว่าพี่จำไม่ได้ เฮ้ย ขออนุญาตแบบตึงๆ แผ่นรองเมาส์ผมโคตรฝืดอะช่วงเนี้ย โหจัดเลย อย่าลู อยากเล่นด้วยเข้ามาเลยจำได้ว่าเรามีชื่อพี่อยู่ อยากเล่นด้วยเข้ามาเลย 99% มาสองโอ้ย2,000เลยนะ ถ้าขายทีขายทีฟูหรูจัด ไหนวะ ก็ ที่ผมใส่อันนี้ Defense 54อันนี้ดีกว่าวะ อะไรวะ โอ้แต่ขายทีผมขายได้แพงเลยนะ ดังแล้วยิง กูลืมชื่อ กูไม่ได้ยิง ผมเปลี่ยนไอดีเอาคนดูไม่สำคัญ บอกคนดูไม่สำคัญแต่พี่จำได้เว้ยแต่เราไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟอ่ะ บอกคนดูไม่สำคัญไงกูไม่ใช่แล้วแชท เข้ามาเลย คนดูไม่สำคัญผมเปลี่ยนไอดีดังแล้วยิงไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิง ไม่ดังไม่ได้ยาดังครับผมแต่ถ้าเข้ามาแล้วอ่ะเนี่ยถ้าเกิดคนดูเข้ามาแล้วแล้วขี้เกียจสุ่มเผ่าเนี่ย นีโมช็อปครับผม รับกดไอดีไก่ครับผมรับซื้อไอดีไก่ไม่ใช่รับซื้อดิเราสามารถซื้อไอดีไก่ที่ร้านนีโมช็อปนะครับผมเป็นร้านบริการที่ถูกมากๆเลยนะครับสามารถไปรับซื้อได้เลยนะครับผมนีโมช็อปแบบตึงๆตึงเพี้ยกดลิงก์ใต้ description เลยครับผมกดมาเยอะเยอะๆเลยเขาจะได้จ้างแบบเบิ่มๆต่อไปและยาวๆนาน บอสเบื่อคนดูนั่นไงไม่ได้เบื่อเว้ยแชทแฮชแท็กบอสเบื่อคนดูมันไม่ได้เบื่อเว้ย อุ้ยผมมีเฮ้ยผมเกือบผมจะได้นี่แล้ว pickaxe ไอ ระดับแสน ระดับแสนแล้ว แสนลั่นนะอยากได้ของดีอ่ะ อยากได้ของดีบ้องบอกต่อ มีอะไรบ้างตอนนี้เหลือเพชร ส่วนใหญ่จะเป็นแร่ระดับม่วงแล้วนะ ขายดีแม่แร่ระดับม่วงเอาไปหากินอ่ะตอนเนี้ย ให้บอกรักนีโม่ลืมคนดูบ้าแชท ขออภัยครับเมื่อกี้เสียงข้อความเข้า Shopee บอสบอสรักนีโม่ลืมคนดูไม่ได้ลืมเว้ยแชท คนดูยังสำคัญอยู่เว้ย ไม่ใช่ว่าลืมจนหมดเนื้อหมดตัว ขออนุญาตเลย ละลายเกาะละลายแร่ด้วยอันนี้ได้เยอะอยู่เอาไป ประมาณ10แล้วกันอันนี้5อีก5ไป5โอเคประมาณนี้ไป ขอแบบเบิ่มเบิ่ม อะไรเนี่ยนีโม่สำคัญคนดูสำรองไม่ ทุกคนสำคัญหมดเว้ยสำคัญหมดไม่มีอันไหนได้อย่างสี่อย่างเว้ยทุกคนสำคัญเว้ยแชร์สวัสดีคนดู5คนนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกด sub ด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไอ้ยาย ไม่คนดูทุกคนสำคัญรอดูรอดูรอดูนี่ รับแอดหน่อยได้ไหมครับได้เลยครับสุดหล่อแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ เรามาท่าเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนไอดีเนี่ย เอาเสื้อแต่ได้กางเกงแต่กางเกงน่าจะขายได้ราคาแจ่มๆอยู่ขอแบบเบิ่มๆหน่อย อุ้ย defense 90อุ้ย ราคามันต่างกันว่ะไอเสือใส่เลย ใส่แบบไม่คิด <laughs> ขายแบบตึงๆ วู้80,000แล้ว80,000แล้วใกล้จะแตะหลักแสนแล้วจะได้ pickaxe สีทองแบบหลามแท้ ได้สีแอค pickaxe สีทองอ่ะอยากได้ pickaxe สีทองแล้วอ่ะ แชท นี่บ้านนี้บ้านนี้บ้าเอ้ยดีใหม่ดีใหม่ เข้ามาเลยเสือ สุดหล่อทุกคนเลย ไปเรื่อยพี่ไปเรื่อยแล้ว มา เฮ้ยโกเลม แบบตึงๆ มาแล้วเข้ามาเลยครับยินดีครับผมทุกคนเลย แชทเชื่อป่ะ วันเนี้ยพี่ใส่โค้ดอ่ะวันนี้พี่ใส่โค้ดมันเป็นโค้ด10 โล10 รีโลนะเออมันเป็นโค้ดที่มันให้ใส่วันนี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออพี่ใส่โค้ดแล้วเว้ยแม่งแบบ กูอย่างเกลือ เชื่อว่าแชท ไอ้โค้ดไหนวะโค้ดเนี้ยแป๊บนึงผมหาโค้ดอยู่ไอ้โค้ดที่มันต้องใส่วันเนี้ย ปิดหน้าต่างแป๊บนี่โค้ดนี้ ใส่แล้วอ่ะพี่ใส่แล้วอ่ะเออถ้าโค้ดเนี้ยพี่ใส่แล้วอ่ะแม่งอยากแบบ โอ้โหอย่างเค็มอ่ะน้องไอ้เหี้ย พี่ใส่แล้วอ่ะเนี่ยถ้าไม่เชื่อนะอย่าพี่กดใส่ให้ดูเลยแบบสดๆ พี่ใส่แล้วนะอันนี้คือหลักฐานว่าพี่ใส่แล้วเว้ยโค้ด แต่สิ่งที่ได้มา แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ อันนี้คือสิ่งที่ได้ ไอ้มัน สุ่ม 10 โลไม่กลับมาเหมือนเดิม ไอ้มันเป็นแบบนั้น โอ้ บอสไม่รักคนดู ทุกคนลุมเกย์ไม่ใช่ลุม ไม่ คือ มันก็รักทุกคนเว้ยไม่ได้บอกว่าทิ้งคนใดคนหนึ่งแชท รับแอดหน่อยได้ไหมครับรับแล้วนะสุดหล่อ เข้ามาแล้วไอ้เหี้ยพี่เค็มมากเลยน้องสุดหล่อ สุ่ม10 โลไม่ได้เลย ได้แต่ขี้ รักคนดูจริงใช่ไหมจริงครับผมถ้าไม่จริงนี่วันนี้ไม่มานะเอาตรง จากใจ ถ้าไม่รักจริงนี่ไม่มานะ ขออนุญาตเลย ขออนุญาตขุดแบบตึงๆอยากได้แร่แบบ 5 ดาวแบบอิชิลินจัดโมนั่นไงบอกกูโมไม่ได้โมเว้ยแชทมันคือความเป็นจริงเว้ย ที่ผมไม่ได้พูดโมโป้เปื่อยไปเรื่อยแบบน้ำลาย แต่จำได้จริงนะอันนี้จากใจเลย ขุดตรงเนี้ยผมค่อนข้างจะเกลือหน่อย เนี่ยอยากได้ pickaxe ทองเนี่ยอยากได้ pickaxe ทองอ่ะอยากได้ pickaxe ทอง25 เซิร์ฟวีมา คนดูเป็นผู้หญิงอายุ8 ขวบ มาแล้วกลับมาก่อน โดนแบนไม่โดนไม่แชทคืออย่างนี้เว้ยเน็ตกูกากเอาง่ายกูพูดจากใจเลย เน็ตกูกากเว้ย พิทบอสโดนแบนไม่โดนแชทสภาพนี่นะคอนเทนต์ดีๆที่เราคู่ควร ไม่โดนแบนเว้ยพูดจริงบิด ไม่บิดไม่บิด อะไรเอาข้อกาลหานี้ออกจากเลยแป๊บนึงไม่บิดไม่บิดแต่ทำไมกูเริ่มเกมไม่ได้วะแชท ผมไม่ได้บิดเว้ย ลุม report นั่นไงแชทเนี่ยไม่เชื่อผมอ่ะผมหลุดจริงเว้ย แม่งตี ทุบๆอยู่เนี่ยเน็ตกูโหลดเลยเรียบร้อย ก็คอรหากูไปเลยแล้วกูถูกอยู่ถูกเซิร์ฟไหมเนี่ย กูอยู่เซิร์ฟใครวะเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยแชท ฮัลโหลฮัลโหลเสียง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เสียงปกตินี่ไหมเหรอเสียงเป็นไรอ่ะเสียงเป็นไรอ่ะ พี่ว่าคอมพี่เปิดนานเกินไม่เอาพี่ตัดคลิปอยู่มันก็เลยมันคอมมันร้อนไงแล้วมันแบบพอมันไม่ได้มันเหมือนคอมมันไม่ได้พักอ่ะมันร้อนไปเรื่อยๆอ่ะแล้วแบบ <laughs> เน็ตเอ๋อเลยเฮีย <laughs> พี่ต้องเอาพัดลมไม่ต้องเอาพัดลมเป่าคอมอ่ะ นั่งตัดคลิปอยู่ไง ทันไหมวะ โอ้พี่จ๋า เร สุดหล่อทุบแร่ทุบแร่ตรงนี้หน่อย เสียง ไม่หายฮะ ไม่หายเหรอ แป๊บนึงนะ ไม่หาย โลโลโล มันก็ปกตินี่แชท หมายความว่ายังไง อธิบายกูที แต่อันนี้กูขุดไม่ได้ละอันนี้คือกูต้องเปลี่ยน pickaxe ใหม่แต่กูจะเปลี่ยนใหม่ได้ไงในเมื่อกูขุดไม่ได้ ปรับ โดนหลอก นั่นกูโดนเล่นแล้วโดนแกงเนี่ย ก็คิดว่าเสียงกูหาย น้องเอ้ยช่วยขุดหน่อยได้ไหมน้องสุดหล่อ สุดหล่อของพี่ขุดหน่อย เดี๋ยวว่าผู้หญิงวะ ชอบ คุณออกหน่อยเอ้ยขอบคุณไอ้เสือ จับมือหน่อย แม่เก่งมากเก่งมาก ขอบคุณนะที่คุณนะครับผมผู้หญิง แปลว่าคนนี้สุดสวย กูตั้งนานพี่เรียกหลายคนแล้วสุดหล่อไอ้เนี่ย สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยครับแชท หลายๆคนเลยที่เข้ามาในไลฟ์นี้ ไม่มีคำว่าบงไม่มีคำว่าบิด ช่วงนี้ผมค่อนข้างติดพอสมควรนะแต่ตอนนี้ผมเล่น ผมพูดแล้วกันว่าผมเล่น2 ID อะผมไม่ได้เล่น ID นี้ ID เดียว <laughs> ผมเล่น ID นี้หนึ่งกับอีก ID หนึ่งเอาง่ายคือผมเล่นอยู่ประมาณ2 ID อ่ะถ้าเกิดเห็นว่าผมไม่ได้ on ID เนี้ยก็จงให้รู้เลยว่าผมเล่นอีก ID หนึ่งนะ ผมไม่ได้เล่นแบบ ID นี้เป็นหลักด้วยผมเล่นอีก ID หนึ่งด้วย ผมเล่นอยู่ประมาณ2 ID เดี๋ยว เอามาอัปเดตแล้วกันนะอีก ID หนึ่ง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ น่าจะอัปเดตมาเป็นคลิปนะไม่ได้อัปเดตมาเป็นแบบพวก live stream ผมเล่นอยู่ประมาณ2 ID ตอนเนี้ย อาจจะแบบว่าเห็น ID นี้ไม่ค่อยได้ on นะปกติถ้าจะเล่นแบบจะ on ID นี้หลักด้วย ผมข้างๆติดเลยไอ้แบบเนี้ยแม่งหนุกดี อันนี้ ID นี้ผมจะถือว่าจะมาอัปเดตแบบผม stream แล้วกัน ผมมาอัปเดตแบบเป็น live stream ส่วนอีก ID นึงจะอัปเดตเป็นแบบเป็นคลิปแต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดอัปเดตเป็นคลิปมันจะได้หรือเปล่า อุ้ยได้ลูกตา ผมได้ลูกตา ผมอยากได้เนี่ยอยากได้แร่มิชชิลอ่ะแต่ผมต้องไปขุดอีกแร่หนึ่งอ่ะ ผมต้องไปขุดข้างล่างอ่ะ ต้องไปขุดข้างล่างสุดหล่อสุดสวย อุ้ย ใครอยากจอยตามมาได้นะไม่ว่ากันนะชิวๆ เช็คเสียงเช็คเสียงเช็คเสียงเมื่อกี้เช็คเสียงเมื่อกี้เช็คเสียง เอ้ยเมื่อกี้เช็คเสียงแชท สวัสดีแชททุกคนนะครับสวัสดีคนดู6คนด้วยกันนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ฝากกด sub ด้วยนะครับเพราะชอบมากๆกดแชร์เลยก็ดี จะได้แบบมีกำลังใจในการทำต่อด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ หาร้านกด game pass หรือว่าหาร้านได้แบบหาไอดีไก่แบบเทพๆผมแนะนำร้านนี้เลย Nemo Shop แนะนำเลยกดเลย อยู่ลิงก์ใต้ description สามารถกดสั่งซื้อได้เลยครับผม กดเลยกดเลยเขาจะได้จ้างผมต่อครับแชท สวัสดีแชททุกคนนะครับแหมสุดหล่อทุกคน เรายังมาอยู่ นี่พูดคุยแบบชิวๆอ่ะเรามาชิวๆกันดีกว่าเวชิวไงเวชิว รอบที่แล้วเน็ตกากรอบนี้มาแล้วเน็ตไม่น่ากากแล้ว กำลัง โอเคตอนนี้แชทโทรศัพท์ผมบักว่ะ กำลังฟอสอยู่ คืออะไรอ่ะฟอสฟาร์ม ใช่ไหม กูเข้าใจผิดใช่ไหมอยากรู้พี่น่าจะเข้าใจผิดแหละแชทอันนี้กูขอโทษด้วย อ๋อครับครับ <laughs> ฟอสอยู่เอ้ยกูครับแหละแต่กูอ่านเป็นฟอสใช่ไหมหรือน่าพี่น่าจะอ่านผิดแหละ หรือว่าแชทคีย์บอร์ดไม่รู้อ่านผิดแต่ตอนนี้แบบ คอมผมเปิดทั้งวันอ่ะคือตอนนี้แบบคอมผมโคตรร้อนอ่ะ คอมผมโคตรร้อนผมต้องเอาพัดลมมาเป่าคอมอ่ะแชท <laughs> ถ้าเกิดแบบว่าเสียงลมเข้าไมค์ถ้าเกิดเสียงลมเข้าไมค์หรือเปล่าไม่รู้นะถ้าเกิดเข้าไมค์ผมขอโทษด้วยจริงๆอันนี้ไม่ได้ตั้งใจอันนี้ผมแบบ ต้องเอาเป่าจริงๆอ่ะไม่งั้นเน็ตกากแน่เมื่อกี้แม่งคอมผมเปิดทั้งวันจัด เปิดไม่ได้ผมเปิดตัดคลิปอยู่อ่ะ ทำอะไรวะ อุ้ย พอมอง ผมค่อนข้างเกลืออยู่นะเนี่ย เกลือไม่แปลกบอสบรอส ว่าไงฮะสุดสวย เออมันมีวิธีหา มันมีวิธีหาที่ดีที่สุด เอ้ยใช่เหรอมันมีวิธีหาเงินที่ดีที่สุดจะมีมันยังมีที่ดีกว่าที่สุดกว่านี้อีกเหรอ อันนี้พี่ AFK เนี่ยพี่คิดว่าอันนี้ดีแล้วนะ มีเหรอมีเหรอไหนไหนไหน อย่าบอกนะว่าทำ quest อะทำ quest นี่พี่อึ้งเลยนะอึ้งจึ้งอะอึ้งจึ้งจัด quest พี่แทบไม่ได้ทำเลยอะพูดตรงปะ กิวมันจะมี อันนี้เหรออันนี้พี่กดหมดแล้วนะถ้าเปิดนะเปิดหมดแล้ว